สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับสาวไทยอย่างคุณถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ว่าให้รักนวลสงวนตัว เก็บความบริสุทธิ์เอาไว้ให้กับคนที่เรารัก แต่ถ้าคุณจะมอบมันให้กับใครสักคน ก็คงหวังอยากให้เขาเป็นผู้ชายที่จะอยู่กับคุณไปตลอด หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องไม่ใช่พวกที่จะหวังมาฟันแล้วก็ทิ้ง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สี่ วิธีสังเกตผู้ชายแบบนี้แหละฟันแล้วทิ้ง นำมามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ลองเช็คกันด่วนว่าหนุ่มๆใกล้ตัวมีนิสัยแบบนี้กันไหม ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ขอมีเซ็กตั้งแต่ยังไม่ขอคบ ผู้ชายแบบนี้เขาสับสนอะไรหรือเปล่า มันดูจะข้ามขั้นตอนไปหน่อยไหมครับ คนเราจะมีอะไรกัน ควรมีความผูกพันกันก่อน ไม่ใช่หรือ คุณไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆ ไม่ใช่สินค้าตัว tester ที่ให้ทดลองก่อน ตัดสินใจทีหลัง ใจร้อนขอมีอะไรด้วย ทั้งๆที่ยังไม่เป็นอะไรกันแบบนี้ ชัดเจนมากว่าในหัวของเขาคิดแต่จะฟันคุณ ต้องรีบหนีให้ไกลเลยครับข้อที่สอง เอาใจเก่ง รู้ใจผู้หญิงตลอด ผู้ชายที่มักจะมีของขวัญที่คุณอยากได้มาให้คุณ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เอ่ยปากเสมอๆ ถ้าไม่ใช่คนโรแมนติกมากๆ ก็คงจะเป็นคนเจ้าชู้มากๆ แน่ๆครับ ผ่านผู้หญิงมาเยอะ รู้ว่าผู้หญิงแบบไหนชอบอะไร จัดโปรโมชั่นให้เต็มที่ แบบนี้แล้วก็อันตรายครับ ข้อที่สาม ไม่พาแฟนไปเปิดตัวกับผู้ใหญ่อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับคุณ ก็เลยไม่จำเป็นที่เขาจะต้องพาไปเจอผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ของเขา ถึงแม้ว่าคุณจะเอ่ยปากขอไปที่บ้านของเขา เขาก็มักจะบ่ายเบี่ยงตลอด ก็แค่คบไว้เล่นๆนี่ครับ จะไปกันทำไม ข้อที่สี่ ผู้ชายที่เจอในผับเคยมีคนบอกว่าอยากได้แฟนแบบไหนให้ไปในสถานที่แบบนั้น อย่างเช่น อยากเจอคนมีความรู้ให้ลองไปที่ห้องสมุดบ่อยๆ อยากเจอคนใจบุญให้ลองไปในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าดู และแน่นอนครับ คิดว่าคนที่ไปเที่ยวผับเขาหวังอะไรกันล่ะ น้อยมากที่จะเจอคนรักจริงในนั้น เพราะใครๆเขาก็ไปเพื่อหาความสนุกเท่านั้นแหละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ วิธีสังเกตผู้ชายแบบนี้แหละฟันแล้วทิ้ง จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เป็นวิธีหลักๆที่พอจะทำให้ดูผู้ชายแบบนี้ออก แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ คนที่มีทุกข้อในนี้ก็อาจจะรักจริง หรือไม่มีสักข้อ แต่หวังฟันก็ได้ คุณสาวๆ ลองใช้เซนส์ของตัวเอง สังเกตดูให้ดีๆ ก่อนยอมมีอะไรกับใครกันนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ